สีขาวครับผม ขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยออกไป สีขาวทิ่มเบี้ยมารับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวหุบเรือหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงทิ่มสกัด สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับไล่โคน ฝั่งสีแดงถอยโคนผูกเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่ขนานบ้าง ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้น สีขาวขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าเทียมเม็ดซ้าย สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเบี้ยใน ส่วนสีแดงถอยเม็ดหลบ สีขาวจึงดันเบี้ยลงมาอีกตัว ฝั่งสีแดงดันเบี้ยเข้าไปรับ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยตัวที่ขาด สีขาวก็เล็งเบี้ยกินลุกคาด สีแดงจึงขยับขุน สีขาวเลือกกินโคนครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวหลบขุน ฝั่งสีแดงยกเรือไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ โคนสีแดงพัฒนาขึ้นไป ม้าขาวถอยอีกที ม้าสีแดงขึ้นกลับเป็นม้าเทียม เรือสีขาวครับ จับเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือไปจับโคน สีขาวครับ กินรุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวเดินขุนเพื่อผูกโคน ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเดินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดเหมือนกัน สีขาว ขยับเรือ ฝั่งสีแดงยืดเรือผูกเบี้ย สีขาวจึงเปิดโคนครับ ฝั่งสีแดงแลก สีขาวถอยมากิน ฝั่งสีแดงยืดเรือลงมา สีขาวครับ เดินโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือกดหลังม้า โคนสีขาวขึ้นผูกโคน โคนสีแดง ขออภัยครับ เรือสีแดงไปจับเบี้ยเหมือนเดิม สีขาวจึงยืดเรือครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเอาเม็ดตามเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยม้าอีกตัว สีขาวมีช่องทางเม็ดครับ จึงเดินเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินม้าจับเม็ด เม็ดสีขาวครับ ไหลเข้ามาอีก ฝั่งสีแดงขยับเรือหลบไว้ก่อน โคนสีขาวครับ พัฒนาขึ้นมา เรือสีแดงยืดออกไป โคนสีขาวครับ เดินตามทางเม็ดมาเลยครับ ฝั่งสีแดงได้แต่ขยับเรือ สีขาวขยับขุนครับ สีแดงขยับเรืออีก สีขาวจึงยืดเรือลงไป ฝั่งสีแดงขยับเรือเหมือนเดิม สีขาวถอยโคนครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเริ่มพัฒนาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงหมดตาเดินนะครับ ยังต้องเดินเรือ สีขาวจึงเริ่มโจมตีครับ เอาเรือจับเม็ด ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุน สีแดงขยับเรือครับ สีขาวเดินขุนอีกครั้ง สีแดงเอาขุนผูกม้าไว้ ม้าขาวครับ ขยายออกปีก ขุนสีแดงขึ้นผูกเบี้ย เรือขาวครับจึงกดโคน เม็ดสีแดงถอยกลับ โคนขาวเปิดรุก โคนสีแดงขึ้นไปบัง สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวหงายรุก ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวจึงใช้ม้าครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเม็ดต่อเม็ด แต่สีขาวครับ ใช้ม้าตีรุก ขุนสีแดงหลบเข้าใน สีขาวจึงตีรุกซ้ำครับ ขุนสีแดงยังหลบได้ จากนั้นสีขาวครับ ทิ่มเบี้ยรุกจน